สวัสดีครับ ผมเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าพวงมาลัยของ Ranger เอ็กซ์ แอล Street มันสะดวกสบายขนาดไหน และเป็นพวงมาลัยชนิดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมกับ Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้เลยครับ
Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
ตอนนี้เราอยู่ภายในของเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition แล้วนะครับ ทำไมพวงมาลัยของ Ford ถึงใช้งานง่ายสะดวกสบาย ผู้หญิงก็ใช้งานได้นะครับ พวงมาลัยไม่หนักเลยนะครับ เพราะพวงมาลัยของเราเป็นแบบ power ไฟฟ้าแบบ e-pass นั่นเอง ตัวนี้จะช่วยผ่อนแรงครับผม ถ้าเราขับรถในความเร็วต่ำๆ หรือว่ารถอยู่กับที่ในช่องจอดแคบๆ เราไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยครับ เราสามารถหักเลี้ยววงพวงมาลัยได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่เปลืองแรงแถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับ ถ้าเราเดินทางด้วยความเร็วที่สูงขึ้นนะครับ พวงมาลัยก็จะมีความหน่วงขึ้นหนักขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็ทำให้มั่นใจในเวลาขับขี่มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าของเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ สะดวกสบายนะครับ ผู้หญิงนี่ชอบแน่ๆนะครับ วันนี้มีทริคดีๆมานำเสนอแค่นี้ เดี๋ยวครั้งหน้ามีทริคอะไรดีๆมานำเสนออีก เดี๋ยวพาไปชมกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ